อืมโดนอีกแล้วครับ ลอยมาเลยนะ ปลาหมออีกแล้วครับ ครับตัวเล็กครับ วิ่งสวนมาเลยครับ ปลาหมอนะ ปลาหมอครับ ผมคิดว่า อืมโดนอีกแล้วครับ ลงเบ็ดไปถึงก็กินเลยนะครับไม่ทันได้ อ่า นั่นที่นะ อ่าครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาและท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับลาวนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็พามาซ้ำไม้เดิมนะครับไม้ที่ว่าผมข้าวมาลองลองตกนะครับไม้ปลานิลนะครับก็คือไม้หลับในป่าข้างถนนนะครับ ทางอ่าข้าวนี่บงรีสอร์ทยาลาที่ว่าผมข้าวมาวันก่อนที่ว่าได้ปลานิลไปอ่าสามตัว แต่ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับเมื่อกี้ก็อ่าเอาเบ็ดลงไปนะครับเห็นมีอาการตอดอยู่นะครับ นะครับก็มาลุ้นกันนะครับจะได้ตัวละไม้นะครับวันนี้แต่เหยื่อที่ว่าผมใช้ตกก็คือเหมือนเดิมนะครับกุ้งนั่นก็ อ่าห่อกับเหยื่อมะขวิดก็ว่าผสมกับขนมปังของลุงโอนะครับก็สูตรเดิมครับ นะครับก็รอลุ้นกันเลยครับ ก็วันนี้ก็ผมวางกันเหมือนเดิมนะครับประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับแต่ว่าไม่มีภารกิจหรือว่าไม่ติดธุระอะไรนะครับ ว่าเหยื่อหมดแล้วนะ ลองดู ยังมีนะครับแสดงว่าข้าวมา มาจิกมาตอดเล่นนะครับเมื่อกี้ครับ กันน้ำก็ตื้นมากเลยนะครับตอนตอนนี้นะครับไม้นี่ครับ
นอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกขอบอว่า
น่าจะลงในหลุมมาแล้วครับ
นัดเพื่อนไปออกหมายกัน วันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโตกเราพร้อมลุย
น่าจะผมโยนลงในหลุมมาแล้วนะครับเพราะว่าตามจริงผมตั้งอ่าปลายขึ้นประมาณสี่คอนะครับ
ที่
ไอ้นี่ลงไปเหลือสองคอนะครับน่าจะลงในหลุมมันครับจะรอลุ้นกันครับ
โตกระสูบใส ดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดเลาะตามคลอง
อืมโดนเลยครับโดนเลยครับ
กับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน
สวนมาเลยครับ
บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่นเพราะเรานั้นชอบการตกปลา
ปลาหมอนะ ปลาหมอครับ ผมคิดว่าปลานิลเลวนะครับตกลงไม่จ่ายนะครับปลาหมอนี่เอง
สายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง
นะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ แต่วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ปลากี่ตัว
เอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
นะครับ อืมโดนอีกแล้วครับ ลอยมาเลยนะ ปลาหมออีกแล้วครับ
ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกขอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโตกเราพร้อม
แต่ตอนนี้ก็ปลาหมอสองเต็มเลยนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
แต่ปลานิลมันต้องข้าวมั่งนะครับลุ้นกันนะ
ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป
อืมโดนอีกแล้วครับ
ขับรถลัดเลาะตามคลอง กับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน
ปลาหมออีกแล้วนะ
บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่นเพราะเรานั้นชอบการตกปลา ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา เพราะเรานั้นชอบตกปลา วิธีคนตกปลา
เดือดอีกแล้วนะครับ ไล่เต็มเลยนะ น่าจะเป็นปลาหมออีกแล้วครับ เอ้ย ว้าวครับ วันนี้ปลานิลไม่คาวเลยนะครับ มีแต่ปลาหมอนะ ก็ตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ได้มาแล้วนะครับปลาม้านครับ สามสี่ตัวนะครับปลาหมอ กระไม้กระไม้นี่ก็คือเสียงจะดังสักน้อยนะครับเพราะว่ารถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับเพราะอยู่ติดถนนเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาด้วยนะครับ กระดุนกันนะครับ วันนี้ว่าผมจะได้ปลานิลไม้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ตาเบ็ดนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนตะขอนะครับ จะจ่ายให้เป็นตาเหล็กลุงนะครับเพราะว่าดูแล้วมีแต่ปลาหมอนะครับที่ว่าข้าวมา วันนี้นะครับ นี่นะครับก็เปลี่ยน ตะขอเรียบร้อยนะครับตาเบ็ดเรียบร้อยนะ กระจายทรงตะขอเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนให้มันเหล็กลงนะครับจากที่ว่าผมจ่ายเบอร์สามนะครับก็เปลี่ยนลงมาเป็นเบอร์หนึ่งครับ ไม่เห็นปลานิลข้าวเลยนะ มีแต่ปลาหมอนะ ก็จะเกี่ยวกับหมักพริกอย่างเดียวนะหมักพริกผสมกับขนมปังนะ เอ้ย ว้าว อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาเลยนะครับก็ไม่ค่อยเลยนะครับหมายนี้นะนะครับเพราะว่าเงียบ นะครับก็มาดูผลงานนะครับที่ว่าได้วันนี้ครับ อ่านี่นะครับผลงานวันนี้นะครับปลาหมอนะครับตามจริงสามตัวนะครับ หลุดออกอ่าจากตาถุงปลาซะแล้วนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับที่ว่าได้นะนี่ตัวตัวใหญ่นะครับสองตัวครับ ก็ถือว่าก็ยังได้ตัวนะครับวันนี้ครับ ก็ป้าไปขังไว้ก่อนนะครับสูงไว้นะครับที่บ้านนะครับ อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับแต่วันนี้ก็คือปลานิลไม่ขาวเลยนะครับขาวแต่ปลาหมอนะครับ ก็สงสัยอ่าอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เพราะว่าคืนกว่าคืนฝนนะครับแต่เดี๋ยวก็รอให้อากาศดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะพามาตกกันไหมนะครับไม้นี้นะครับกับปลานิลก็ยังมีเยอะนะครับไม้นี้ครับแต่ว่าคือวันนี้ไม่ข้าวเลยนะครับไม่มีไพร่ข้าวมาเลยนะครับปลานิลครับ อ่ะครับลากันก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ